สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะเรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกันนะคะก่อนนอนคืนนี้และกันดึกแล้วเนาะก่อนนอนคืนนี้ค่ำคืนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะใครที่ผ่านมาเจอพี่นกคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากติดตามพี่นกด้วยนะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนะเพื่อนๆเนาะดวงนี้เป็นดวงสุ่มเป็นดวงรวมเป็นพลังงานสุ่มนะคะอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงบ้างกับคุณบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยหรืออาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพื่อนๆถ้าเรื่องมันเล่าตรงไม่ต้องเน้นที่ธาตุราศีก็ได้นะคะเพราะเมื่อเปิดหลาย part หลายใบเนี่ยธาตุราศีเขาก็จะออกมาครบหมดแหละเนาะเพราะพลังงานของไพ่ทาโร่แต่ละใบเขาก็มีประจำธาตุราศีของเขาอยู่แล้วนะคะเมื่อเปิดหลายๆใบเขาก็จะออกมาครบก็ไม่ต้องเน้นเกี่ยวกับธาตุราศีแต่ให้เน้นเรื่องเล่าว่าเล่าแบบไหนนะคะส่วนใครที่รู้สึกอยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะมีปัญหาอยากจะเข้ามาคุยกับพี่นกก็ทักกันเข้ามาได้พี่นกรับดูทุกรูปแบบเลยนะคะมีแบบโทรคุยแบบอัดคลิปนะคะแบบส่งหน้าไพ่ให้คุณมีทุกรูปแบบมีแบบพิมพ์มีครบหมดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรด้วยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะธันวาจนถึงมกรายี่สิบแปด นี้นะคะโปรของพี่นกก็พิเศษมากเลยมีเพิ่มการ์ดข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณให้เก้าการ์ดข้อความแล้วก็ราคาก็ลดด้วยนะคะรายคำถามเนาะส่วนสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้ามาดูพื้นดวงก็มีเช็คที่พี่นกนะคะก็เข้ามาเช็คดวงกันได้หรือคุณอยากจะเช็คดวงประจำปีปีหกเก้านี้เป็นอย่างไรบ้างก็เข้ามาได้นะคะส่วนอีกสำหรับใครอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีทุกข์มากมีปัญหาเยอะอยากจะเข้ามาคุยกับพี่นกนะคะถ้างบไม่พอนะคะอยากดูก็ทักกันเข้ามาว่าคุณเรื่องราวมันทุกข์ขนาดไหนก็บอกมาคุณมีเท่าไหร่พี่นกก็จะให้ดูเนาะถ้าค่าครูไม่พอก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ก็เข้าไปสแกน คิว อาร์ ตรงที่โพสต์รูปภาพนั่นแหละพี่นกมีติด คิว อาร์ ตรงนั้นให้นะคะถ้าใครหาไม่เจอนะถ้า ใช้ ไลน์ แล้วก็แอดเข้ามาไม่ได้ก็ไปสแกน คิว อาร์ เข้ามาเลยคุยกันดูนะคะใครที่เจอปัญหาเยอะหนักๆหรือใครอยากจะเช็คว่าเป็นคู่ twin ไหมดูแบบนกคู่ไปเลยเช็คสิบสองใบก็มีที่พี่นกนะคะราคาก็จับต้องได้อีกนั่นแหละนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณพลังงาน Twin Flame หรือพลังงาน soulmate อะไรยังไงถ้าคุณอยากดูดูเรื่องราวของเนื้อคู่คู่ครองไพ่สิบสองใบจะบอกคุณชัดมากว่าคุณเป็นสู้ระดับ soul contract ระดับไหนอะไรยังไงมาดูว่าจะเป็น twin ไหมอะไรยังไงนะมาเช็คดูได้นะเพื่อนๆเนาะพี่นกก็มีเช็คดวงเนื้อคู่ด้วยนะคะถ้าใครจะเน้นว่าจะเข้ามาดูแค่ว่าเขาคนนี้ใช่คู่ของหนูไหมถ้าไม่ใช่ก็จะเลิกเลิกมันไปแล้วจะต้องไม่ต้องวุ่นวายกันก็เข้ามาเช็คได้ถ้าคนเนี้ยมันวนอยู่ในหัวคุณมากสิบสองใบเนี้ยเขาจะเล่าให้คุณรู้เลยว่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเจอประเด็นอะไรยังไงหรือเป็นคู่แบบไหนสิบสองใบนี้จะบอกชัดนะคะแค่เพียงห้าใบหรือสามใบมันดูได้แค่แนวโน้มนะนะคะถ้าคุณดูแบบรายคำถามแต่ถ้าจะเน้นเรื่องคู่ครองเนี่ยเข้ามาเช็คแบบสิบสองใบดีกว่านะคะพี่นกก็มีเพิ่มให้คุณถามคำถามได้นะคะ เน้นคือเข้ามาดูดวงกับพี่นกดูแล้วคำถามของพี่นกคุณสบายใจหรือยังถ้าสบายใจก็ออกได้ในเรื่องของรายคำถามที่กำหนดให้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เช่นกันนะคะถ้าคุณดูเลยชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงสิบห้าแบบเนี้ยพี่นกก็จะไม่มีการคิดค่าเพิ่มราคานะก็จ่ายแค่ค่าครูเท่านั้นแหละค่ะเนาะก็จะคุยให้คุณสบายใจออกไปนะคะอย่างน้อยๆก็ได้แบ่งบ้างนั่นแหละไม่เพียงแค่ได้คำถามแล้วก็ไปเอออเองเพราะบางคนมีผ่านหลายหมอมากกว่าจะมาเจอพี่นกนะลูกดวงหลายท่านที่เข้ามาพี่นกพี่นกอ่ะเป็นหมอดูคนที่ห้าแล้วที่หนูดูไพ่แล้ววัดพลังงานเนี่ยหลายท่านเลยแบบเนี้ยคุณวัดพลังงานดูหมอดูคนโน้นคนโน้นคนนี้ถ้าหมอดูไม่ได้สรุปให้คุณว่าคุณเจอแบบนี้แล้วต้องทำยังไงบอกตรงๆพี่นกอะฮิวคุณจริงๆถ้าคุณเข้ามาเนาะ นะคะอืมเนาะมาค่ะ เข้ามาคุยดูนะคะคุยกับพี่นกแล้วออกภัยคุณจะได้ความสบายใจอย่างน้อยๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละถ้ามันไม่หมดก็นะเพราะพี่นกมีวิธีของพี่นกแหละเนาะที่จะฮิวคุณนะนะคะมาดูค่ะแล้วราคาก็เบามากๆนะคะไม่มีใครที่จับไม่ได้หรอกค่าครูของพี่นกอะเนาะเข้ามาดูเนาะนะคะมาค่ะถ้าใครที่อยากจะดูแบบแรนดอมก็พอมันก็ตรงแล้วพี่นกก็ยินดีเช่นกันก็ฝากติดตามก็คือว่ากดเป็นค่าครูให้พี่นกนิดนึงนะคะกดคอมเมนต์นะคะกดแชร์ถ้าพลังงานตรงก็แชร์ออกไปเพื่อยืนยันเป็นพลังงานของคุณนะคะมาค่ะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้คนนี้ส่องคุณนะคะ คนคนนี้ส่องหรือคนที่แอบคบคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คบคบแอบแอบลับลับซ่อนซ่อนนั่นแหละส่องคุณหนักคนนี้นะคะพลังงานของคนที่แอบส่องแอบส่องแอบเรียนรู้ชีวิตคุณนะแต่ไม่ให้คุณรู้ตัวอะไรเนี่ย Page of Cups คนคนนี้เป็นพลังงานของเด็กได้นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีคู่รักเป็นแฟนเด็กก็ได้หรือคนคนนั้นอาจจะหน้าตาอ่อนเยาว์ก็ได้มีการอยากเริ่มต้นอยากมาง้ออยากมามอบถ้วยให้คุณนะคิดถึงคุณมากนะคะพลังงานของ แปดไม้เท้าการอยากทักอยากคุยอยากติดต่ออยากสื่อสารนะคะ คนคนนี้อยากติดต่ออยากสื่อสารหรืออยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่ความรู้สึกของเขามันคือ คิดอยู่ในใจ เก็บไว้แต่ไม่ได้บอกคุณไง Six of Cups พลังงานของคนเก่ามาแล้วนะคะพลังงานของคนเก่าได้หรือถ้าไม่ใช่คนเก่ามีนะเปอร์เซ็นต์บางคนบางท่านคุณมาถามถึงคนเก่าเนี่ยพลังงานคนเก่าคิดถึงคุณอยู่นะฮะคิดถึงวันวานหวานซึ้งคิดถึงสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่เคยเคยมอบให้เขาไหมคิดถึงคุณคิดถึงจริงๆก็ตรงกับหัวข้อเลยอัปเดตความรู้สึกว่าเขาคิดได้รู้สึกยังไงเขาคิดถึงคุณก่อนนอนคืนนี้คิดถึงมากอยากติดต่ออยากทักอยากสื่อสารแต่อารมณ์เหล่านี้ที่มีอยู่มันอยู่ในความลับไงเขาไม่เปิดเผยให้คุณรู้อ่ะเนาะ แล้วก็อะไรคะ The High Priestess ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ คนคนนี้คิดแอบซ่อน ลึกลับ ซับซ้อน เก็บไว้อยู่ในใจไม่ยอมเปิดเผยให้คุณรู้หรือคนข้างนอกรู้นะ พลังงานของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ และคนคนนี้มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ คุณมีค่ามากๆเลยหนึ่งเหรียญเห็นไหมเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามากๆ อยากมาเริ่มไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณแล้วนะคะอยากไปต่ออย่างมั่นคง พลังงานของ The Star นะคะ คุณเฉิดฉาย คุณเปล่งประกาย คุณโด่งดัง คุณมีชื่อเสียงไหม หรือคุณ เป็นดาวที่อยู่ในใจของเขา คุณสวย คุณสง่า อืม อยากเริ่ม คุณคือหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจของเขา อยากติดต่อ อยากทัก อยากมาบอกว่าจะเริ่มต้นไปในความสัมพันธ์นี้แหละ จะกลับมาเริ่มกับคุณนะคะ คนนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหกถ้วยคือเลิกลากันไปแล้ว อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มีไฟต่อคุณมากๆนะ พลังงานของอะไร Six of Pentacles อยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เคยเป็นอดีตกันไปแล้ว แล้วอะไรคะ Three of Pentacles สามเหรียญนะคะ Three of Pentacles พลังงานของคนที่จะวนกลับมา ในความสัมพันธ์จริงๆเลยนะคะสิบดาบไหม เออ Ten of Swords นะคะสิบดาบนะ Ten of Swords อารมณ์อาการความรู้สึกนึกคิดของเขาค่ำคืนนี้ก่อนนอน มีการคิดถึงแต่ปกปิดแล้วเก็บไว้ไม่ยอมเปิดเผยให้คุณรู้ คนคนนี้เป็นคนอดีตของคุณแล้วได้ หรือเป็นคนที่คบปัจจุบันที่คุยกันอยู่ตอนนี้ได้ เป็นพลังงานของเด็กได้คู่รักคนเด็กได้ หรือหน้าตาเขาอ่อนใจหรืออายุจะเยอะกว่าคุณกว่า อายุจะเยอะกว่าคุณแต่หน้าตาของเขาอ่อนเยาว์เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งก็ได้พลังงานหนึ่ง อีกพลังงานหนึ่งของคนชาวเราทุกท่าน พี่นกจะอ่านหลายๆพลังงานให้นะคะ เพราะอย่าลืมว่าพลังงานนี้เราเข้ามาดูแบบรวมนะ เป็นพลังงานสุ่มนะ ก็จะอ่านหลายๆพลังงานเลยนะคะ เขาคนนี้คิดถึงในการที่จะวนกลับมาวางแผนอยากได้โอกาสจากคุณอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณคือคนที่เขาคิดถึงรู้สึกถึงคิดถึงมากๆพลังงานไพ่ของการคิดถึงหกถ้วย The Star มา อยากกลับมาเริ่มต้นคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่า คุณเป็นคนที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นสร้างอนาคตสร้างบ้านอยากติดต่ออยากทักอยากสื่อสาร มี passion ต่อคุณมากแต่สิ่งเหล่านี้ที่เขารู้สึกถึงและคิดถึงอยู่ก่อนนอนคืนนี้เขาแอบเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้อยู่ในตัวของเขา ไม่เคยเปิดเผยให้คุณรู้เลยว่าเขาคิดถึงขนาดไหน มีแต่อาการแสดงออกที่ให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนที่นิ่ง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อย react หรือเคลื่อนไหวใดๆ มีพลังงานของความคิดถึงคุณเยอะมาก คิดถึงคุณแล้วก็เจ็บปวดนะคะสิบดาบนะ คนคนนี้คิดถึงคุณแล้วก็เจ็บปวด อืมพลังงานมาคล้ายๆกับทางช่อง TikTok เมื่อสักครู่นี้เลยเนาะสิบดาบก็มา ก่อนนอนคืนนี้เขาคนนี้แอบคิดแอบส่องแอบจ้องแอบมองอยากทักอยากติดต่ออยากสื่อสาร คิดถึงความหลังคิดถึงแชทเก่าๆที่คุณเคยดูแลคอยคุยกันเคยดูแลกันถามไถ่เอาใจใส่หรือคิดถึงภาพความหลังของคุณกับเขาในอดีตนะคะคิดถึงแล้วก็มีความทุกข์ความเจ็บความปวดความทรมานของเขาเนี่ยสิบดาบนะคนคนนี้บางคนบางท่านอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เคยหักหลังคุณไว้ตอนนี้คุณรู้ไหมเขาเจ็บปวดมากเลยคุณเคยเจ็บแบบสิบดาบแต่เขาเหมือนโดนยี่สิบดาบเลยตอนนี้นะเขาทุกข์มากนะคะคิดในเรื่องราวของการที่จะกลับมาง้อคิดในเรื่องของการที่อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีสิ่งที่น่าค้นหาอยู่ตลอดเวลาคุณน่ะทุกๆวันจะไม่เหมือนกันเลยวันนี้ก็อยากจะค้นวันนี้ก็มีอะไรให้ดูอีกผู้หญิงคนนี้จะมีอะไรอีกนะวันนี้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาเป็นผู้หญิงที่สวยรสไปหมดเป็นผู้หญิงที่เด่นเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นดาวดวงเด่นสวยสง่าเป็นดาวที่อยู่ในใจของเขาที่เขาอยากจะฟ้านะคะคุณเป็นเหรียญที่มีค่าสำหรับเขามากๆอยากจะมาอ่อนโยนอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์อยากจะพุ่งทะยานอยากติดต่ออยากทักอยากสื่อสารมีบางคนบางท่านคุณรอข่าวจากคนนี้จะมีการทักการ react หรือการ react ใดๆจากโซเชียลสื่อให้รู้ว่าเขายังอยู่นะอืมหรือจะมีการติดต่อข้อความมาหรือการโทรหรือการมาหาตัวตัวก็ได้เด็กถือถ้วยคือการอยากกลับมาง้ออยากติดต่ออยากทักอยากคุยการกลับมาหมดเลยเพื่อนๆอยากง้ออยากสื่อสารอยากกลับมาง้อคิดถึงคุณมากอยากเริ่มต้นเริ่มต้นเกิดขึ้นถึงสองไฟอยากได้โอกาสอยากวนกลับมามีพลังงานของการที่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากไปต่ออยากพุ่นขยานแต่ตอนนี้ยังมีบาดแผลที่ยังเจ็บหนักอยู่แล้วก็แอบความรู้สึกความคิดถึงความรู้สึกถึงที่พี่นกอ่านไปทั้งหมดนี้ก่อนนอนคืนนี้เขาคนนี้ได้แต่คิดแล้วเก็บความรู้สึกไว้ไม่แสดงออกให้คุณหรือถ่ายทอดให้ใครๆรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากรู้สึกถึงคุณมากอยากติดต่ออยากทักอยากพูดคุยอยากสื่อสารนะคะคนคนนี้รู้สึกถึงคุณหนักมากคิดถึงคุณหนักมากถ้าเป็นคนเขาของคุณเขาคนนี้อยากวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสามเหรียญนะคะดูอีกซิแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนหกเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แนวโน้มนะคะคิงถ้วยคนคนนี้รักคุณมากภายในหกเดือนข้างหน้าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนอนาคตอันใกล้หกถ้วยเนี่ยก็มั่นคงกันมากขึ้นในความรักนี้พลังงานของคนทางไกลจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะมีพลังงานของการพุ่งภายในหกเดือนนี้ถ้าคนนี้นิ่งนะหนึ่งเดือนสองเดือนนี้ยังไม่มีการ react ใดๆภายในหกเดือนนี้จะมีการทักมาหาคุณแน่นอนนะคะแล้วก็อะไรอีก <coughs> Five of Wands ห้าไม้พลังงานของคนที่เลิกลากันกลับมารอบนี้คุณสองคนต้องระวังนะจะมีการปะทะหรือทะเลาะกันอีกได้นะคะต้องคุยกันดีๆเนาะ Seven of Wands นะคะพลังงานของคนที่จะต่อสู้ไป ฝ่าฟันไปต่อแหละไม่ยอมที่จะถอยหรอกในความสัมพันธ์นี้จ่อให้เจอปัญหาห้าไม้ห้าไม้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของบุคคลรอบข้างหรือสิ่งต่างๆที่มันพันพัวให้คนสองคนต้องมีปัญหานะคะคนคนนี้นะคะการกลับมาต่อสู้ฝ่าฟันไปต่อเนี่ยให้ระวังคุณสองคนอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะให้พังและทะเลาะกันไปอีกรอบหนึ่งได้ในหกเดือนนี้เนาะหรือจะมีการนิ่งคนคนนี้ยังลังเลยังสับสนว่าไม่รู้จะเอายังไงต่อไปดีทั้งๆที่ในใจรักคุณมากแล้วชัดมากแล้วในใจอ่ะนะหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบอ่ะนะคะ คิงแล้วก็คิงถ้วยนี่พลังงานของคนที่รักมากแต่ยังลังเลแต่ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยสองดาบเนี่ยเนาะยังมีการลังเลยังมีการสับสนนะคะคนคนนี้ก็มั่นคงต่อคุณแหละพลังงานของเด็กถือเหรียญก็มาอีกนะคะจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่จากจุดเล็กๆก่อนนะคะ The Chariot ขยายกับสี่เหรียญพลังงานความสัมพันธ์นี้เหมือนพลังงานของการรักรักเลิกเลิกอีกหลังจากการกลับมาง้องอนคุณก็มีพลังงานสี่ดาบมาอีกได้หมายว่าจะมีการพักในความสัมพันธ์นี้อีกเขาคนนี้เหน็บหนาวอ้างว้างคุณเห็นตึกไหม Page of Pentacle Page อ่า Five of Pentacle นะคะห้าเหรียญสำรับนี้เหน็บหนาวอ้างว้างโวกเวกวังเวงคุณเห็นตึกร้างไหมอยู่ในใต้ภายใต้หิมะแล้วเขาก็เดินอยู่คนเดียวเขาอ้างว้างเขาโวกเวกเขาวังเวงมากนะคะคิดถึงเหน็บหนาวต่อคุณในหกเดือนนี้พลังงานเหล่านี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเดิมอยู่นะเพื่อนๆนะ Two of Wands พลังงานของคนที่วางแผนคิดค้นนะคุณเห็นไหมสองไม้เท้าสำรับนี้เขาคิดค้นเหมือนเขาค้นคว้าพยายามที่จะเนรมิตหรือจะทำอะไรบางอย่างแต่เขาหลับตาอยู่การวางแผนของเขายังไม่ได้ลืมตายังไม่ได้เปิดตาแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตสิบเหรียญมาจะมีการกลับมาเจรจากลับมาพูดคุยนะคะกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวหรือจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างไรนีที่รักมีการกลับมาพูดคุยแน่นอนแต่มีบางคนบางท่านคู่ของคุณให้ระวังจะมีการทะเลาะกันอีกได้แล้วก็มีการนิ่งกันอีกความสัมพันธ์นี้เหมือนความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนเวียนนะคะ on on off off รักรักเลิกเลิกนะเพื่อนๆนะแล้วบทสรุปของคุณสองคนอนาคตเนี่ยมันจะมีการเป็นสิบเหรียญแน่นอนแล้วบทสรุปดูอีกนิดนึงเพื่อนๆความสัมพันธ์นี้นะคะภายในหกเดือนข้างหน้าจะมีการกลับมาแล้วก็จะมีการที่ต้องนิ่งกันไประยะหนึ่งนะแล้วก็จะมีการไปต่อได้แน่นอนในความสัมพันธ์นี้เมื่อสิบเหรียญมา confirm แล้วแต่เราจะดูบทสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าสรุปสุดท้ายและความสัมพันธ์นี้จะเป็นทั้งไรเช่นไรคุณสองคนก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันยังพยายามประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อให้มีปัญหาจบเลิกนิ่งอย่างไรก็แล้วแต่คุณสองคนก็ไม่ปล่อยไม่ทิ้งกันเพราะระดับความรักของคุณสองคนมันมั่นคงกันมากๆแล้วนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่ Nine of Wands พลังงานของคนที่ยังยืนหยัดต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้ พลังงานของคนที่ยังรักและห่วงแหนในความสัมพันธ์นี้ในตัวของคุณอยู่ คนคนนี้ไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกเพื่อนๆ เพราะเขามั่นคงและชัดเจนในใจแล้วหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญมาเนาะ อะไรอีกคะพลังงานของ King of Wands คนคนนี้อาจจะดูว่านิ่งมีอีโก้จัดหนักจัดเต็ม แต่เขานิ่งในความคิดแล้วก็นิ่งในมั่นคงแล้วก็ passion ที่มีต่อคุณเยอะมากนะคะ ไม้เท้านี่คือพลังงานของคนที่นิ่งแต่มี passion ต่อคุณเยอะๆนะคะเยอะมาก Six of Wands พลังงานของคนที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณ จะกลับมาเอาชนะทุกอุปสรรคปัญหาที่เจออยู่ ห้า ดาบ ห้า ไม้นะคะ แล้วก็ Tower เนี่ยพลังงานคู่ของคุณนี่เป็นพลังงานคู่ของคนที่จะตรวจสอบ Strength คนคนนี้จะกลับมาอ่อนโยน จะกลับมานุ่มนวล จะกลับมาหมอบที่คุณคุณเห็นไหม คุณเห็น ผู้หญิงคนนี้กับสัตว์ตัวนี้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกมังกรใช่ไหมเออ มังกรเนี่ยยอมหมอบให้ผู้หญิงคนนี้คุณก็ดูแล้วกัน คนคนนี้เมื่ออดีตถ้าเขามีอีโก้หรือจัดหนักจัดเต็มกับคุณนะ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ความสนใจอะไรของคุณเลยเนี่ยเขาคนนี้จะยอมกลับมาหมอบแล้วก็มาศิโรราบให้คุณ เพราะว่าเขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ไหวคนนี้เนาะ สองถ้วยนะคะ คุณสองคนคือคู่แท้รักแท้ สรุปความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้ลงเอยนั่นแหละ เพราะคุณสองคนคือจิตวิญญาณเดียวกัน คนคนนี้รักคุณมาก รักคุณดึบดิบรักคุณลึก มีพลังงานของการสอดส่องและเฝ้าดูคุณตลอดเลยนะคะ สรุปความสัมพันธ์ของคุณกับเขา The Sun มาสำเร็จแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการเฉลิมฉลองได้ชัยชนะมาแน่นอน คุณจะได้ชัยชนะทุกอุปสรรคปัญหาที่เจออยู่นี้แน่นอนนะคะ พลังงานของ Seven of Pentacles นะคะเจ็ดเหรียญพลังงานของคนที่คุณดูสำรับนี้ Seven of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่พยายาม พยายามปรุงแต่งพยายามหาค้นคว้าวิธีการว่าจะทำอย่างไรดีอะไรยังไงดี พยายามปลูกภูมิฟักนะคะเพื่อที่จะไปต่อคนคนนี้ไม่เคยวางคุณเลยนะเขาส่องเขาจ้องเขามองความสัมพันธ์นี้ตลอดนะคะ อืม The Hierophant มีการกลับมาแต่งงานและมีการสู่ขอมีการมาเจอคน ผู้หลักผู้ใหญ่ได้แน่คนคนนี้เหมือนได้ตื่นรู้แล้วคุณเข้ามาในช่วงชีวิตของเขา มันเหมือนเขาได้ตื่นรู้มากขึ้นเมื่อสักครู่นี้ The High Priestess มา เนี่ยก็ The Hierophant มาคุณสองคนคือคู่รักทางจิตวิญญาณ คุณสองคนคือคู่ Twin Flame และนะฮะใต้สำรับคือเอียง ใต้สำรับคือ Five of Cup พลังงานของห้าถ้วยนะคะแล้วก็ให้อีกหนึ่งใบคืออะไรคะเนี่ย โอ้สองถ้สองถ้วยนะคะ Two of Cup อันนี้คือ The Lover นะพี่น้องอ่านผิด อันนี้คือ The Lover แล้วก็สองถ้วยใต้สำรับนะคะพอ สองถ้วยห้าถ้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีก อู้สิบถ้วยมาอีกเพื่อนๆอีกหนึ่งใบ แล้วก็ The Magician พอนะคะ คนคนนี้จะกลับมาสร้างจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคนจะได้แต่งงานแน่นอนสิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ พลังงานของ The Lover แล้วสองถ้วยเป็นคู่รักจิตวิญญาณ The Hierophant The High Priestess คือคู่บุญบารมี คนคนนี้เหมือนคุณเข้ามาในชีวิตได้สอนให้เขาปลุกตื่นรู้ ให้ได้รู้เรื่องราวมากมาย ให้เขาได้ตื่นรู้มากขึ้นมันเหมือน คุณเห็นเด็กสองคนนี้มันเหมือนมีอาจารย์มาสอนเขาน่ะคิดบวกคูณหารเขาคนนี้ได้ตื่นรู้อะไรเยอะแยะมากมายในความสัมพันธ์นี้หลังจากการที่ได้มาเจอคุณ คุณได้สอนให้เขาได้รู้เรื่องราวเยอะแยะมากมาย และพลังงานของเขาเหมือนสำนึกและรู้สึกผิดถึงคุณด้วย มีบางคนบางท่านนะ เคยทำผิดต่อกัน คนคนนี้เคยทำผิดต่อคุณหักหลังคุณได้สิบดาบมานะ พลังงานของคนที่โดนหักหลังได้คุณน่ะเจอหนักนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เจอหนักและพลังงานของเขาทำคุณตอนนี้เขารู้สึกผิดอยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะกลับมาอ้อนวอนเสียใจเสียดายอะไรอาวรณ์กับความสัมพันธ์ของเขาเดิมๆ คุณสองคนถงถ้วยแล้วก็ The Lover The Hierophant The High Priestess สิบถ้วยสิบเหรียญ The Magician คุณสองคนคือคู่รักศักดิ์สิทธิ์คุณสองคนคือคู่รัก Twin Flame อีกแล้ว เพื่อนๆถ้าคุณสงสัยแล้วยังไม่เคยเช็คคู่ twin เนี่ยมาเช็คกับพี่นกนะ พี่นกจัดราคาเบามากนะเพื่อนๆแล้วก็มีเพิ่มการ์ดข้อความให้คุณด้วยถ้าคุณอยากดูคู่ twin เนี่ยพลังงานของคู่ twin หลายคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะมีบางคนบางท่านที่เป็นคู่ twin นะเนี่ยเนาะน้อมรับกันไปเลยนะถ้าคุณเคยเช็คและคุณเป็นคู่ twin เนี่ย The Lover สองถ้วยนี่เป็นวิญญาณที่พัวพันพันพัวมาจากอดีตเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมเห็นไหมมีแต่ดอกบัวดอกบัวนะคะแล้วก็ The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้พัดพาเจอมากันให้มาเจอกันนะ อ่านถอยหลังแล้วพี่นก มาเจอกันมากันเจอเนี่ยมาสักครู่นะพูดผิดพูดเพี้ยนแล้วดึกแล้วสมองก็งงๆแล้วเพื่อนๆเนาะ The Hierophant The High Priestess เป็นพลังงานของแม่ชีกับพระคู่ที่จะต้องเจอสอบผู้ระดับสูง The Hierophant เมื่อสักครู่ The High Priestess คู่ที่ต้องบอกตรงๆเจอความทรหดอดทนต้องมีการรักรักเลิกเลิก on on off off ในความสัมพันธ์นี้คุณต้องใช้ความอดทนสูงทั้งสองคนสองฝั่งถึงจะผ่านได้แต่บอกตรงๆคนคนนี้มั่นคงต่อคุณมาก The Sun มาคุณสองคนในความสัมพันธ์นี้เป็นคู่ Twin Flame ที่จะได้ union ค่ะคู่ Twin Flame ที่จะได้ union เมื่อเป็นคู่ Twin Flame เราไปเอาการ์ดข้อความ twin หน่อยแต่ไม่ได้เอาเข้ามาก็ไม่เอาละเอาไปอีกเดี๋ยวเสียงดังแล้วก็เสียเวลาเราเปิดการ์ดข้อความ The Under Trust Oracle และการที่พี่นกแปลไว้นะคะไม่เอาการ์ดข้อความ twin แล้วมันต้องออกไปอีกนะนี้อยู่ในห้องลูกสาวเนาะเขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณคุณบ้างคู่ twin ของคุณคู่ Twin Flame นะอยากบอกอะไรคุณบ้างอยากทักอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากจะมาหาจะแย่อยู่แล้วแต่พยายามซ่อนเร้นไว้นะคะเจ็ดดาบไม่แสดงอาการให้คุณเห็น เจ็ดดาบมาใบแรกแบบนี้มันไม่ได้ว่าเขาโกหกหลอกลวงหรือมาหักหลังคุณนะแต่มีบางคนบางท่านก็มีที่หักหลังและทำคุณเจ็บแสบมากกับสิบดาบมาเนี่ยเจ็ดดาบสิบดาบมาพลังงานความรู้สึกของเขากับคืนนี้คือรู้สึกผิดนะรู้สึกผิดถึงคุณคิดถึงคุณอยากทักนะคะแต่พยายามเก็บซ่อนเร้นไว้ไม่ให้คุณรู้นะคะเขาคนนี้พลังงานของเขาคนนี้ก่อนนอนคืนนี้ข้อความตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง หมายเลขยี่สิบเก้าวันเกิดเขาได้หมายเลขประจำตัวคุณเขาได้วันเกิดคุณเขาได้หมายเลขประจำตัวคุณเขาได้นะคะ ยี่สิบเก้านะคะ มีหลายอย่างที่ทำให้ฉันนึกถึงคุณ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กันเป็นพลังงานคู่ทวินที่อยู่ในช่วงของการ separation นะคะแล้วก็อะไรอีกฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่หมายเลขสิบ ฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ อะไรคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณเข้าใกล้ฉันได้ตอนนี้อืมใช่ไหมคุณสองคนอยู่ห่างไกลกันจริงๆตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนาะเป็นช่วงของการ separation นะคะ separate ช่วงของการแยกจากนะคู่ทวินที่อยู่ในช่วงของการแยกจากฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดี ของฉันกับคุณ ได้นะคะสี่สิบแปดเนาะ หมายเลขหนึ่งนะคะคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันนะคะ อะไรคะที่เขาอยากบอกคุณหมายเลขห้าสิบเอ็ดฉันกลัวที่จะติดต่อคุณอืมเขาบอกว่าเขากลัวที่จะติดต่อคุณไม่กล้าติดต่อหาคุณเขาคนนี้อยากติดต่อมากอยากทักมากอยากสื่อสารเห็นไหมล่ะตรงมากๆเลยครับข้อความนะฮะเมื่อสักครู่นี้เจ็ดดาบมาเขากลัวการระแวงการสงสัยการแอบส่องการระแวงการสงสัยการแอบส่องคำการปกปิดไม่กล้าบอกคุณมีเขาขยายกับไพ่ดีหมดอะเมื่อสักครู่นะอยากติดต่ออยากทักอยากสื่อสารอยากเริ่มชัดในใจว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขามากหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้อะเนาะอยากเริ่มต้นมาสักครู่นี้นะก็ตรงเลยฉันกลัวที่จะติดต่อต่อหาคุณแต่อยากติดต่อมามากหมายเลขห้าสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบหกชีวิตของฉันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณเห็นนะ ฉันจะรอคำตอบจากคุณหมายเลขสี่สิบสี่นะคะ อะไรคะ ฉัน หลง ฉันหลงไหลคุณมากเออเนี่ยเขาคลั่งคุณมาก The Star มาเมื่อสักครู่เห็นไหมเขาหลงไหลในตัวของคุณมากคุณสวยมากๆเขามองว่าคุณโดดเด่นมากๆนะคะทั้ง The Star ทั้ง High Priestess แต่เป็นพลังงานของผู้หญิงที่สุดยอดอ่ะ ฉันไม่ตอบสนองเมื่อผู้คนพูดถึงคุณหมายเลขเจ็ดนะคะ อืมให้ใต้สำรับนิดหนึ่งแล้วกันหมายเลขสิบหกฉันซ่อนอยู่หลังวัตถุเออเห็นไหมล่ะตรงมากเลยเพื่อนๆข้อความของเขาถึงคุณเนี่ยนะตรงมากๆเลยนะคะฉันซ่อนตัวเองอยู่หลังวัตถุหกเจ็ดดาบมาใบแรกเลยนะเขาแอบซ่อนแอบส่องนะคะ ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาจับตามองคุณตลอดเลยนะอืมประมาณนี้เลยข้อความของเขานะคะที่อยากบอกคุณ เขาคนนี้คือคู่ Twin Flame ของคุณน้อมรับพลังงานกันไปถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ twin หรือถ้าคุณเคยเช็คว่าคุณใช่ twin แล้วอันนี้คือพลังงานของคุณเลยนะคะ ยืนยันในการแชร์ออกไปว่าพลังงานนี้คือพลังงานของคุณสวยมากเพื่อนๆสิบถ้วยสิบเหรียญสองถ้วย The Lover The Magician แล้วก็พลังงานของคู่รัก Twin Flame คู่ที่ต้องเจอสอบอย่างหนักนะสิบถ้วยสิบเหรียญสิบดาบ สิบ สิบ สิบคือพลังงานหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคู่รักทางจิตวิญญาณ The Hierophant The High Priestess คู่พระกับแม่ชีที่ต้องผ่านผ่านสอบระดับสิบดาบมาก่อนค่ะแล้วจะกลายเป็นสิบถ้วยสิบเหรียญเพราะคุณสองคนจิตวิญญาณผูกกันไว้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งมากนะคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาให้มาเจอ The Magician สองถ้วย แล้วก็สอง อ่าสองถ้วยกับ The Lover เนี่ยพลังงานของการผูกพันมาจากอดีตและจะอุดมสมบูรณ์และจะมั่นคงมั่งคั่งเมื่อคุณได้กลับมา union คู่ Twin Flame คลิปนี้ได้กลับมา union แน่นอนเพื่อนๆสิบถ้วยสิบเหรียญสิบดาบตัดศูนย์ออกไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคูณสองคนได้สมหวังแน่นอนได้กลับมา union แน่นอนนะคะในอนาคตเมื่อผ่านสอบนี้แล้วสวัสดีขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามพี่นกจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะสวัสดีค่ะ